ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งและกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ อัปเดตล่าสุดก่อนเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะเวสต์แฮมยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชนะมา สิบสาม นัดติดต่อกันในลีก จะยังคงมีฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องหรือไม่ เมื่อพวกเขาต้องรับมือการมาเยือนของทีมขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักเช่นกัน การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย สภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นขาดเพียงแค่นาธานอาเก้ที่มีอาการบาดเจ็บ นอกนั้นนักเตะพร้อมลงสนามครบครัน โดยในแนวรับคาดว่าจะยังคงใช้จอห์นสโตน จับคู่กับรูเบนดีอาร์ส แดนกลางนำทัพมาโดยเควินเดบรอย ประสานงานกับโรดิโกและอิลกายกุนโดกัน ขณะที่แนวรุกเป็นสามประสาน ราฮิมสเตอร์ลิง ฟิลโฟเดน และริยาดมาเลส ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเกมนี้ พวกเขาจะไม่มีอาตูมาซัวกู และอันเจโลออกบอนนาที่มีอาการบาดเจ็บ ขณะที่อังเดรยาโมเลนโกต้องรอเช็คความฟิต โดยในแนวรับคาดว่าจะใช้อิซาดิยอฟ จับคู่กับเกรกดอสัน แดนกลางจะนำทัพโดยเดแคนไลท์และโทมัสซูเชก ขณะที่แนวรุกจะใช้ปราโบฟอร์นัน เจสซี่ลินการ์ด และจาร์ลอตโบเวน คอยช่วยปั้นเกมให้กับมิคาเอลอันโตนิโอจบสกอร์ คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมมีดังนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ผู้รักษาประตูเอเดซอน กองหลังคันเซโล สโตน ดีอาร์ส ซิเซนโก กองกลางเดอร์บอย โรดิโก กุนโดกัน สามกองหน้าจะเป็นสเตอร์ลิง โฟเดน และมาเลส ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ผู้รักษาประตูจะเป็นฟาเบียนสกี้ กองหลังคูฟอล ดอสัน ดียอฟ เครสเวล กองกลางไลท์ ซูเชก โบเวน ลินการ์ด ฟอร์นัน ส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นอันโตนิโอ ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะรวด ห้า นัด ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะ สาม เสมอ สอง ผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดระหว่างทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเอาชนะได้ สี่ นัด และเสมอกัน หนึ่ง นัดครับ บทวิเคราะห์ในเกมนี้ เกมนี้ทีมเยือนมีลุ้นพ่ายไม่ขาดเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดของกุนซือเดวิดมอยจะรู้ดีว่าเป็นทีมรองหนักมาก แต่ด้วยฟอร์มการเล่นในช่วงหลังที่พวกเขาแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวตลอด สิบเอ็ด เกมลีกหลังสุด และกำชัยชนะได้มากถึง เจ็ด ครั้งเสมอ สาม ครั้ง น่าจะช่วยยกระดับความมั่นใจ ก่อนบู๊ในศึกใหญ่นัดนี้ได้บ้าง ประกอบกับแท็กติกสไตล์เดวิดมอยที่ใช้ในแมตช์เอาชนะสเปอร์ สองต่อหนึ่ง แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาก็มีเกมรุกที่เฉียบขาดไม่เบา จริงอยู่ที่ทีมเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะมีผลงานสุดโหดจัดจ้านยากที่จะต่อกร แต่โปรแกรมการแข่งขันที่ชุกแบบสุดๆ น่าจะทำให้เป๊ป กาเดโอลาจะต้องมีการ rotation เพื่อรักษาความสดของขุมกำลังเอาไว้ และมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเล่นแบบเน้นผลการแข่งขันมากกว่าที่จะทุ่มหมดหน้าตัก ดังนั้นการชนะแบบขาดลอยน่าจะไม่เกิดขึ้น แต่ก็เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะมีดีพอที่จะเก็บชัยชนะเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ในนัดนี้ครับ ฟันธงผลการแข่งขัน แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับ